วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดสปอร์ตไบค์ที่หลายคนรอคอยนั่น ก็คือ Kawasaki Ninja รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมการอัปเกรด ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับใครที่เป็นสายซิ่ง หรือชื่นชอบความดุดันของรถซูเปอร์สปอร์ตรับรองว่าคลิปนี้จะทำให้คุณอยากจับจองเป็นเจ้าของทันที เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Kawasaki Ninja 2025 ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบตามสายพันธุ์นินจาไว้อย่างครบถ้วน ด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมดูดุดัน แต่ยังคงความลู่ลมไว้ ในระดับสูงสุดไฟหน้าคู่เลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนตาเหยี่ยวดูเฉียบคม และทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นก่อนบอดี้แฟริงถูกปรับให้เพรียวบาง และมีมิติชัดเจนมากขึ้น เพิ่มแรงกดอากาศขณะวิ่งที่ความเร็วสูง ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทางตรง และทางโค้งตัวถังสีใหม่ ปี 2025 มีให้เลือกทั้งสีเขียว Lime Green เอกลักษณ์ของคาวาซากิ สีดำ Metallic Star Black และสี PA สอแบบ two-tone ที่ดูโฉบเฉี่ยว และล้ำสมัย เครื่องยนต์ของนินจารุ่นนี้ยังคงทรงพลังเช่นเคย โดยมาพร้อมขุมพลัง 4 สูบเรียงขนาด 998 ซีซีแบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดกว่า 210 แรงม้า เมื่อเปิดระบบ ram air และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 115 นิวตันเมตร ที่รอบกลางถึงสูงการตอบสนองคันเร่งทำได้อย่างฉับไว และแม่นยำเหมาะกับการขี่ในสนามแข่งหรือแม้แต่ ในถนนทางตรงสมรรถนะเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงทำได้ ในเวลาไม่ถึง 3 วินาที ด้วยเกียร์ 6 สปีดแบบ Close Ratio พร้อม Quick Shifter ทั้งขึ้น และลงที่ให้การเปลี่ยนเกียร์แบบไม่ต้องใช้คลัตช์ทำให้การขับขี่ลื่นไหลมากขึ้นในทุกย่านความเร็ว ในส่วนของระบบกันสะเทือนและโครงสร้าง Kawasaki ยังจัดเต็มเหมือนเดิม ด้วยโช้คอัพหน้าหัวกลับจากโช้ครุ่น BFF ขนาด 43 มิลลิเมตร และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวจากโช้ครุ่น B-Fasi Light ที่ปรับระดับได้เต็มรูปแบบรองรับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งบนถนนเมือง และสนามแข่งเฟรมรถใช้โครงสร้างอลูมิเนียมแบบ trellis น้ำหนักเบาแข็งแรงเพิ่มความคล่องตัวในการเข้าโค้งและลดแรงสั่นสะเทือนอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในหรือแผงควบคุมของนินจา 2025 ก็มาพร้อมหน้าจอสี TFT ขนาด 4 3 นิ้วแสดงผลได้ครบทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ เกียร์ระยะทางโหมดการขับขี่แรงดันลมยาง และการแจ้งเตือนต่างๆ โดยสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อดูการแจ้งเตือนสายเข้าข้อความหรือเช็คสถานะรถผ่านแอปพลิเคชัน Kawasaki Radiology ได้อีกด้วยมี Riding Mode ให้เลือก 3 โหมดหลักคือ Sport Road และ Rain รวมถึงสามารถปรับโหมดแบบ manual ได้ตามความชอบระบบควบคุมอื่นๆ อย่าง Traction Control Engine Brake Control และ Launch Control ก็ใส่มาให้อย่างครบถ้วนเพิ่มความปลอดภัย และความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ระบบเบรกก็ไว้ใจได้ด้วยดิสเบรกคู่หน้าขนาด 330 มิลลิเมตรแบบ SEMI FLOATING พร้อมคาลิเปอร์แบบเรเดียลจาก Brembo รุ่น Selime และด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยว 250 มิลลิเมตร พร้อม ABS ทั้งหน้าและหลังให้ระยะเบรกสั้น และแม่นยำแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เรื่องราคานั้น Kawasaki Ninja 2025 เปิดตัวในญี่ปุ่น และยุโรปด้วยราคาประมาณ 22,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเมื่อเข้ามาในไทยราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 1,150,000 บาทแล้ว แต่รุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกรุ่นพิเศษ หรือรุ่น SE ที่มีอุปกรณ์เสริมมากขึ้น อาจขยับไปถึง 1.3 ล้านบาท สรุปแล้ว Kawasaki Ninja 2025 คือรถสปอร์ตที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะเหมาะกับทั้งนักขี่สายสนามและสายซิ่งบนถนนจริงใครที่กำลังมองหารถซูเปอร์ไบค์ดุดันเท่ล้ำ และแรงจัด